อ่ะเริ่มเลยครับ อธิบาย
อ่า
อ๋อเร็วๆจะ2 ทุ่มแล้วผมไม่ไหวแล้วเนี่ย ตั้งแต่7 โมงเช้ายังไม่ได้หยุดเลย
จากโจทย์นะครับ เราได้ว่า มันเป็นระบบปิดใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
มวลมันให้มวลเท่ากับ15มวลของอากาศเท่ากับ15กิโลกรัม
ครับ
แล้วก็จากอุณหภูมิตอนแรกคือ25ถึงอุณหภูมิสุดท้ายคือ77องศา
ครับ
โจทย์บอกว่า P คงที่ที่300
อ่าฮะ
กิโลปาสคาล
ครับ
และโจทย์ก็บอกอีกว่า
โจทย์บอกอะไรอีก เวลาผมเลื่อนเมาส์นี่คุณเห็นบนจอไหมเนี่ย เห็นมือขยับไปขยับมา
โจทย์ก็บอกอีกว่า เห็นครับเห็นครับ
อธิบายต่อครับ
โจทย์ก็บอกอีกว่า ถ่ายเทความร้อนใช่ไหมครับอาจารย์ไอ้ R loss of
อันนี้นะ
60
ครับ
ครับผมถ้าออกไปแสดงว่ามันเป็นลบครับ
ครับ
และโจทย์ให้หาว่า พลังงานไฟฟ้า มีเท่าไหร่
ครับ โอเค อ่ะงั้นไปรูปต่อไปนะ นี่คือเขียนข้อมูลทุกอย่างไว้เรียบร้อยนะครับคราวนี้ก็จะเริ่มลงมือทำใช่ไหม ใช่บอกว่าวะเนี่ยหน้านี้
มีอีกหน้ามีอีกหน้านะครับอาจารย์
อีกหน้าหนึ่งค่ะอาจารย์
อันนี้เหรอ
ใช่ใช่ครับ
โอเค อธิบายยังไงต่อ
อันนี้ผมก็เขียนว่า ทั้งหมดที่โจทย์ให้มาว่ามีอะไรบ้างครับ
อืมครับ
เปลี่ยนอุณหภูมิเป็นจากองศาเป็นเควินครับ
อันนี้ ครับอันนี้นะ
20 อุณหภูมิที่หนึ่งกับอุณหภูมิที่สอง
ครับ
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสมการที่ใช้ครับ
อ่าโอเค
สมการที่ใช้เราก็จะมี สมดุลพลังงานครับ
อ่าอันนี้
พลังงานที่เรารู้คือมี W E กับ W พลังงาน เปลี่ยนแปลงปริมาตรครับ
ครับ ตรงนี้
แล้วพลังงานเปลี่ยนแปลงปริมาตรแปลสมการมาก็จะได้ PM คูณกับ V จำเพาะ2ลบ V จำเพาะ1ครับ
ครับ อันนี้เนาะ
ครับผม
แล้วยังไงต่อ
แล้วขึ้นวิธีทำเลยครับอาจารย์
อ่ะก็ตั้ง Q ลบ W เท่ากับ delta U ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้ว งานคุณมีสองก้อนใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
คุณก็เลยเอางานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรอันนี้
ครับ
ย้ายมาเจอกับฝั่ง delta U นี้
ใช่ครับแล้วจับ2กับ2 1กับ1ครับอาจารย์
โอเค ก็เลย U บวก PV ก็เลยเป็น enthalpy ไป
ใช่ครับ
โอเค โอเค อธิบายดิต่อ จัดรูปสมมติมาถึงตรงนี้ละงานไฟฟ้าย้ายความร้อนไปอยู่ ร่วมกับไอ้ อะไรนะ enthalpy ลบกันเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วยังไงต่อ นี่
ถือว่าความแล้วก็ความร้อนคงที่ครับเพื่อความร้อนจำเพาะคงที่
ครับ
ก็จะได้สมการเป็นอย่างเงี้ยครับ
นั่นเลย สำหรับก๊าซอุดมคติ delta H เท่ากับ Cp delta T
ครับผม
แล้วก็เลยไปอีกหน้าหนึ่ง อันนี้ใช่ไหม ยังไงต่อครับ
แล้วเราก็หา CP ตอนนี้คือเรายังไม่รู้ CP
ครับ
เราหา CP จากตารางนะครับ
อันนี้
ใช่ครับ
1.04ที่เหลือก็
แทนในสมการเราได้เลยครับ
แทนค่า อีตอนแทนก็ระวังเรื่องทิศทางเรื่องอะไรด้วยนะครับใส่เข้าไป ปึ๊บปึ๊บอ๋ออันนี้กลับลบเป็นบวกให้หมดใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วแทนความร้อนด้วยทิศทางออก โอเค ไอ้นี่ตรงเฉลยไหมเนี่ยข้อนี้มีเฉลยไหม
มีครับแต่ผมคิดไม่ตรงเฉลยครับเฉลยมัน0.235ครับ
งานเป็นบวกถูกต้องไหมเนี่ย ทำไมงานเป็นบวกอ่ะ
ตอนแรกคิดได้เป็นลบครับ
มันต้องเป็นลบไม่ใช่เหรอ
แล้วมัน ตรงกับเฉลยอะผมไม่รู้ว่ามันเห็นมันตอบบวกไงครับอาจารย์
อ๋อ
ผมว่าไม่แน่ใจว่าผมคิดถูก
ก็ไม่ผิดหรอกเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวผมส่งให้ก็ได้พี่ยัน
มาเดี๋ยวไม่เป็นไรขี้เกียจดูเหนื่อย ดูนี่แหละเดี๋ยวก่อนนะขอเช็คนิดนึง
ได้ครับ
Q ลบ W เท่ากับ delta U ใช่ไหมอันนี้เป็น นี่ตัว U หรือตัว V วะเนี่ยมันเขียนให้มันเป็นตัว U หน่อยดิ เดี๋ยวคุณเจอผมตรวจข้อสอบผมเห็นในนี่เป็น
อยู่ครับอยู่
V มันก็จะซวยอีก งานแยกออกเป็นสองก้อนแบบนี้ถูกละอันนี้ M delta U ใช่ไหม MU 2ลบ U 1เสร็จแต่ว่างานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรคุณแตกเป็น MP แล้วก็ V 2ลบ V 1คุณย้ายไปอยู่อีกข้างหนึ่ง ไอ้นี่หน้างานด้วยการเปลี่ยนแปลงปริมาตรเป็นลบอยู่แล้วใช่ไหมยัดเข้ามาในนี้เป็นลบย้ายไปอีกข้างก็เลยเป็นบวก ก็ถูกละ Q คุณย้ายไปอยู่อีกข้างหนึ่งเป็นลบก็คือตามนี้โอเคอันนี้ถูก อันนี้ค้างอยู่เป็นลบงานไฟฟ้าเท่ากับลบ Q บวก M คูณเดลต้า H แล้วก็เดลต้า H ของก๊าซอุดมคติก็ตีเป็น T CP T 2ลบ T 1โอเค เสร็จแล้ว งาน ไอ้ตรงนี้ทำไมกลายเป็นลบไปแล้วอ่ะตรงนี้ต้องเป็นบวกดิ อ๋อแต่ตอน
ผมน่าจะผิดตรงนั้นหรือเปล่า
เดี๋ยวนะที่
น่าใช่ครับ
แต่ตอนนี้ตรงเนี้ยคุณได้บวกนี่
อ๋อผม ย้ายลบอีกฝั่งหนึ่งมาครับ ไอ้ลบ
อ๋อ
WE ครับ น่าจะผิดตรงนั้นแหละครับอาจารย์
งั้นก็ผิดเครื่องหมายตรงนี้นะ
ครับผม
โอเค งั้นก็แต่ว่าที่เหลือนี่น่าจะถูกแล้วแหละ <coughs> งั้นก็ตรงนี้ก็ ถ้าจากหน้าเมื่อกี้ตรงนี้ต้องเป็นบวก แปลว่าที่เหลือน่าจะโอเคแล้วนะครับ แล้วก็เวลาแปลงจากกิโลจูล เป็นกิโลวัตต์อาว น่าจะถูกแหละ เพราะมันต้องหารพันให้เป็นเมกะแล้วก็ คูณกับ3นะหารด้วย 3.6 ถูกละ ถูกละอันนี้ เนาะก็แค่นี้เองนะเปลี่ยนเครื่องหมายจบละอันนี้คือข้ออุ้ยนี่คือข้อแรก โอเคไหม นี่คือ 4-71 โอเค แล้วผมทำไงวะเนี่ย ปิดมัน
ขอบคุณครับผม
โอเคเดี๋ยวนะ ผมต้องทำไงวะเนี่ย Return to meeting Stop share ทำไงอ่ะ เดี๋ยวนะ โอเค ข้อ1ผ่านไป